นี่คือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้น เมื่อคุณเล่นดีมาตลอดทั้งเกม แต่ศัตรูดวงดีกว่า ขอขัง
ตาฉันแล้ว
เขามีแต่ขอไข่นะ เราขอขัง
4
หลุมดำได้โปรด ได้โปรด ได้โปรดขอร้องหลุมดำ
สร้าง ปลายทางได้แล้ว
โอเคณ จังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามเสียค่าผ่านทางอีกหนึ่งครั้ง ก็จะล้มละลายทันที ซึ่งในตัวเขามีจี้ที่สามารถยกเว้นค่าผ่านทางได้ มีโอกาสออก 35% หรือคิดเป็น 1 ใน 3 ฝ่ายตรงข้ามมาตกมือที่มีฟองสบู่ต้องเสียค่าผ่านทาง 2 ครั้ง โอกาสที่เขาจะรอดได้มีเพียงแค่ 11.11% เท่านั้น และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ยกเว้น 2 ครั้งเป็นไปไม่ได้
12 เย้ 12 7รถไฟกำลังจะออกแล้ว หลบสิ่งกีดขวางแล้วไปที่สถานีรถไฟ สำเร็จ สำเร็จ ถึงสถานีรถไฟแล้ว โหยเกือบชนะแล้วเชียว